ท่ามกลางความสงบแห่งพื้นป่าอีสาน ณ วัดป่านาดีสามัคคีธรรม สาขาวัดเขาแจงเบงที่ สิบ จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้มีการจัดงานปฏิบัติธรรมประจำปี บุญประทายข้าวเปลือก ขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ก็เป็นการเผยแผ่พระศาสนาเป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง
ตั้งแต่รุ่งอรุณของแต่ละวัน เวลา เจ็ดนาฬิกา พระสงฆ์และสามเณรจะนำพาผู้มีจิตศรัทธาในการปฏิบัติธรรม เดินจงกรมเพื่อฝึกจิตใจให้สงบและมีสติ การเดินจงกรมเป็นการเจริญสติในอิริยาบถยืนและเดิน ช่วยให้ผู้ปฏิบัติธรรมได้ตระหนักรู้ถึงลมหายใจเข้าออกและความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะนั้น ครั้นเมื่อเวลา แปดนาฬิกา เป็นกิจวัตรที่งดงาม นั่นคือการบิณฑบาต พระสงฆ์และสามเณรจะออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมภายในบริเวณวัด เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างพระสงฆ์กับพุทธศาสนิกชน และเป็นการสืบสานพระธรรมวินัย ภัตตาหารที่ได้รับจากการบิณฑบาตจะถูกนำมาถวายแด่พระสงฆ์และสามเณร เป็นการแสดงออกถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และเป็นการสนับสนุนการดำรงอยู่ของพระพุทธศาสนา ตลอดทั้งวันผู้ปฏิบัติธรรมจะได้ใช้เวลาในการฝึกจิตภาวนา ฟังธรรมเทศนา และทำกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาจิตใจ เมื่อถึงเวลา สิบหกนาฬิกา กิจกรรมเดินจงกรมจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เป็นการทบทวนและเสริมสร้างสติให้มั่นคงยิ่งขึ้น และเมื่อยามเย็นมาเยือน เวลา สิบแปดนาฬิกา เป็นเวลาของการทำวัดเย็น พระสงฆ์และผู้ปฏิบัติธรรมจะร่วมกันสวดมนต์สรรเสริญคุณพระรัตนตรัย จากนั้นจะเป็นการรับฟังพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า สิ่งที่พิเศษยิ่งกว่าในปีนี้คือ ได้มีศรัทธาสาธุชนจำนวนมาก ที่ทราบข่าวการจัดงานผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย เดินทางมาจากทั่วสารทิศเพื่อมาร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ การปฏิบัติธรรมนั้นมีอานิสงส์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการทำให้จิตใจสงบ ผ่อนคลายความเครียด ลดความเห็นแก่ตัว และเพิ่มความเมตตากรุณา ส่วนการรับฟังพระธรรมเทศนานั้น ก็เป็นการเพิ่มพูนปัญญา ความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมคำสอน ซึ่งจะนำไปสู่การดำเนินชีวิตที่ถูกต้องดีงาม
หัวเข่ากับหน้าผากกำลังที่จอดกันอยู่ สมาธิ
งานบุญประทายข้าวเปลือก นอกเหนือจากการปฏิบัติธรรมแล้ว ยังเป็นการร่วมกันทำบุญถวายข้าวเปลือกแด่ทางวัด เพื่อเป็นการสนับสนุนกิจการของสงฆ์ และเป็นการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่
ความจันไรทั้งปวงจงบำราดไป
การได้มาปฏิบัติธรรม ณ วัดป่านาดีสามัคคีธรรมในครั้งนี้ จึงเป็นโอกาสอันดีที่ทุกท่าน จะได้พักกาย พักใจ และเติมเต็มจิตวิญญาณด้วยพระธรรมคำสอน ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาร่วมสร้างบุญ สร้างกุศลในครั้งนี้
สิ่งเหล่านี้นี่เป็นสังกัดตัว ไม่ได้